นะครับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่นะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงข่าวผลเลือกตั้งระยองเขต 3 ของพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ผลการเลือกตั้งก็เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับ ว่าพรรคก้าวไกลได้ประมาณ 40,000 คะแนนนะครับไม่มากกว่าเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมมาประมาณ 11,000 คะแนน ถ้าคิดเป็นผลเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมเราได้มา 30% นะครับ คราวนี้เราได้มา 60% เกินครึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันนี้นะครับ ขอแสดงความยินดีไปยังคุณหมอบัญญัตินะครับ ในการหาเสียงอย่าง ไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณ ทีมงานของพรรคอาสาสมัคร สมาชิก ทีมงานจังหวัดเพื่อนสส กว่า 30 ชีวิตนะครับที่ได้มาช่วยหาเสียงใน ครั้งสุดท้ายนะครับ เราก็จะใช้โมเมนตัมทางการเมืองครั้งนี้นะครับ เป็นกระดุมเม็ดแรกในการหาเสียงครั้งต่อๆไป จนกระทั่งถึงการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณไอซ์ด้วยนะครับที่ได้เสียสละแล้วก็ได้มีสปิริตที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีให้กับสสคนต่อไปของพี่น้องชาวระยองคุณโยพงศธรครับ